สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของ Glue Piece นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา N P C ขายของต่างๆใน map นะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะไปมันจะอยู่ประมาณใต้เกาะสกายเปียนะครับ มันจะเป็นตัวสุ่มผลปีศาจ รี stat แล้วก็ reset ผลปีศาจนะครับ ก็มาถึงแล้วครับ เกาะนี้จะอยู่ประมาณใต้เกาะสกายเปียครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัว reset stat นะครับ ใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น ครับ ถ้าเป็น Robux ก็ใช้แค่ ยี่สิบห้า Robux ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรีผลนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใช้เป็น Robux ก็ประมาณ ยี่สิบห้า Robux ครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสุ่มผลนะครับ ใช้เงิน ห้าแสน ถ้าเป็น Robux ก็ ยี่สิบห้า Robux เหมือนกันครับ ไปตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ที่เกาะ Evil Bandit ครับ เป็นตัวที่ขายแกปโปนะครับ ก็มาถึงแล้วครับ เกาะนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับเกาะเริ่มต้นเลยครับ เดินมาหลังเกาะก็จะเจอ N P C ตัวนี้ครับ มันจะขายแกปโปในราคา หนึ่งแสน นะครับ ก็ไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ เกาะที่เราจะไปก็เป็นเกาะน้ำแข็งนะครับ จะมี N P C ขายฮาคิ แล้วก็ฮาคิสังเกตนะครับ ก็มาถึงแล้วครับ เกาะน้ำแข็งนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายของเกาะเริ่มต้นนะครับ N P C ตัวแรกครับ จะเป็น N P C ขายฮาคิสังเกตนะครับ จะอยู่ด้านขวาของเกาะเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ มันจะขายฮาคิสังเกตให้เราในราคา ห้าแสน นะครับ กด V เป็นการใช้นะครับ มอนเตอร์จะตีเราไม่โดนนะครับ อีก อีกตัวหนึ่งเป็น N P C ขายฮาคิเกาะครับ ก็จะอยู่หลังเกาะนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ มันจะขายฮาคิเกาะให้เราในราคา สองแสนห้า นะครับ กด B เป็นการใช้นะครับ ฮาคิเกาะเต็มตัวนะครับ ต้องมีค่า Defense ประมาณ หนึ่งพัน ขึ้นนะครับ มันจะช่วยเพิ่ม damage เยอะเลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับ N P C ขายของทั้งหมดในแมปนี้นะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็กดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ